ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับพี่โนบิตะคุงคนหล่อนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม พศ 2565 กันแล้ว ปกติแล้วพี่โนบิตะหยุดไม่ใช่เหรอวะวันนี้น่ะ <coughs> ไม่อยากหยุดครับ แต่ว่า มันใกล้จะปีใหม่ไง พี่โนบิตะก็เลยเร่งตามหารถที่แฟนคลับรอคอยกันแบบนานเหมือนกันนะครับ วันนี้พี่โนบิตะจะพาพวกเราไปชมรถที่แต่งจากโรงงานเรียบร้อยโรงเรียนจีนอีกหนึ่งรุ่น นะครับ ไม่ต้องไปซื้อชุดแต่งให้มันแพงนะครับ ประหยัดเงินไปเลยนะครับ ซึ่งรุ่นที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูก็เหมือนคันเมื่อวานนะครับ แต่มันคนละสีนะครับ แฟนคลับ ก็บอกว่าพี่โนบิตะครับ คนอื่นเขาลงสีนี้ไปแล้วทำไมพี่โนบิตะยังไม่ได้เอาลงหรอ ก็พี่โนบิตะกำลังตามหารถให้ไงใจเย็นๆ <laughs> นะครับ พี่โนบิตะไม่ได้อารมณ์เสียไม่ได้อารมณ์ไม่ดีนะครับ พี่โนบิตะมีความสุขตลอดนะครับ ที่มาทำรีวิวรถมันเป็นงานที่พี่รักอ่ะ เมื่อวานเพื่อนก็ถามว่ามาถูกทางแล้ว เจอเพื่อนมาเล่นอยู่โชว์รูมด้วยไงก็เลยคุยกัน <laughs> ว่า เพื่อนถามว่านี่แหละทำรีวิวรถมันก็มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วใช่ไหมใจเย็นๆอีกไม่กี่วันก็ได้ไปทำงานที่ชลบุรีแล้วนะครับถ้าไปทำงานก็จะหาเงินเก็บเงินอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมรถดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้พวกเราได้รับชมกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu X Series Speed Cab 4 1.9 DDI นะครับราคา 824,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าเป็นสีเทาไอล่ากับดำนะครับก็ 831,000 บาทดังนั้นคันที่เราดูอยู่ตอนนี้ก็ราคา 831,000 บาทเป็นสีเทาไอล่านะครับโหได้ครบ3สีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวรถรุ่นนี้มันมีอะไรน่าสนใจกันเนาะไป ด้านบนหลังคานะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้นนะครับหรือเสาอากาศแบบมาตรฐานเนาะปรับพับถอดเก็บได้แล้วก็ถัดมานะครับ Eco Sticker นะครับก็จะบ่งบอกถึงข้อมูล ในด้านสะอาดประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับสำหรับอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน Combined Mode เนาะ ถัดมานะครับตัวกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบเมื่อเราเข้าไปโดยสารภายในรถลดโอกาสเศษกระจกแตกได้นะฮะถัดมาตัวใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับความเร็วและปรับ ตั้งเวลาได้นะครับเนี่ย แบบนี้เลยยกขึ้นเวลาเราจะทำความสะอาดนะครับ รูฉีดน้ำนะครับก็จะถูกซ่อนไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ถัดมานะครับการออกแบบเส้นสายฝากระโปรงหน้านะครับก็แฝงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งหนักแน่นทรงพลังแบบ Futuristic Design นะครับรับกับตัวคิ้วซุ้มล้อด้านข้างตัวรถ แล้วก็ถัดมาตัวไฟหน้าไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า Isuzu Vision by BM LED Projector เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันปรับระดับสูงต่ำได้4ระดับนะครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ แล้วก็มี Built-in Multi Functional Daylight นะครับ ไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในยามค่ำคืนด้วย ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบฮาโลเจนมีมาให้จากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นแสงสีเหลือง ไฟเลี้ยวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ ถัดมานะครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มีความลู่ลมลดแรงปะทะของลมนะครับแล้วก็รับกับตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าลาย Kevlar แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีลวดลายรังผึ้งตรงนี้ล่างนี้นะครับก็จะมีลวดลาย Kevlar ตัดด้วยเส้นแดงตรงนี้นะครับ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับเนี่ย ถัดมาตัวกระจังหน้านะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension สีดำเงา Glossy Black นะครับ ตัดด้วยเส้น Garnet Red สีแดงเลือดหมูตรงนี้นะครับ พร้อมกับโลโก้อีซูซุสีแดง อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ โอ้โลโก้อีซูซุเนี่ย ถ้าตัวปกติเขาจะเป็นโครเมียมใช่ไหมครับ พอมาเป็นรุ่น X Series ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีนะครับ แล้วก็จะมี Kevlar ให้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสติกเกอร์ลายคาดคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นสี แดงอย่างนี้นะครับเนี่ย สีแดงตรงขอบนะครับ ตัดกับสีดำๆตรงนี้นะครับเนี่ยมีโลโก้ X ให้บ่งบอกตัวตนที่ชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลง และก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลนะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็อยู่ที่ 6 เมตร มีการออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนให้สูงขึ้นนะครับ เสริมความมั่นใจในการบังคับเลี้ยวและทรงตัวนะครับ ถัดมาตัวแชสซีนะครับแชสซีก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษขึ้นรูปแบบ Reinforced พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member ที่ช่วยลดอาการร้อนแทบของตัวรถ ลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับ ซึ่งตัวแชสซีนี้นะครับ จะให้ความแข็งแกร่งทนทานกว่าแชสซีที่ เป็นเหล็กธรรมดานะครับ สูงถึง 23%เลยนะครับ รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ ถัดมานะครับยางติดรถนะครับ เป็นยางเรเดียลไม่มียางในนะครับ ถ้าเราวัดความสูงของยางนะครับ ก็จะได้ที่ 215มิลลิเมตรนะครับ ซีรีส์ยาง 70 ครับ ขนาด 16 นะครับ เบอร์ยางติดรถก็ 215/70 R16C มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอย สีดำเงา Glossy Black นะครับเนี่ยตามสไตล์ X Series พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมด้วยคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเองนะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าหลังมีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับ เพราะว่าตัวสปีดนะครับเขาจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ไม่สามารถติดตั้งบันไดได้นะครับ ถ้าอยากติดตั้งก็ต้อง ปล่อยไว้ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแกะชุดสเกิร์ตออกเพื่อจะติดตั้งบันไดข้างนะครับ สีตัวรถมันจะลอกนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังมากเป็นพิเศษจริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับโลโก้ X นะครับที่ด้านข้างตัวรถก็บ่งบอกว่าคือรุ่น X Series นะครับเนี่ย ขอบตัว X สีแดงตัว X ดำนะครับ ถัดมานะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวพับด้วยมือแบบนี้ได้นะครับ เวลาเราจอดในที่แคบในซอยนะครับ ถัดมานะครับตัวมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบให้เปิดประตูง่ายนะครับนี่ เปิดง่ายนะครับ แล้วก็มีรูกุญแจนะครับสำหรับนำกุญแจรีโมทมาไขนะครับ เมื่อแบตเตอรี่กุญแจรีโมทไฟอ่อนนะครับ เกินกำลังที่จะกดและล็อก ประตูได้นะครับ ถ้ากุญแจรีโมทหมดแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เราจะ กดล็อกกดปลดล็อกประตูไม่ได้เลย เราต้องบิดไขแทนนะครับ ตัวนี้ไม่มีสัญญาณการขโมยให้นะ เพื่อนๆจะต้องไปติดตั้งในแบบที่เราต้องการนะครับว่าเรา ไปร้านข้างนอกแหละเขาจะรับทำให้ไหมแน่นอนครับเขาทำให้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเราจะเอาแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ ถัดมานะครับ B pillar นะครับเสาข้างประตูตกแต่งด้วย Black Out Film นะครับสติกเกอร์สีดำดูลงตัวมากขึ้นนะครับ ถ้าติดกันศาสตร์ติดฟิล์มดำเท่เลยนะครับ ถัดมานะครับโครงสร้าง ห้องโดยสารเสริมเหล็กกล้านะครับ Ultra High Tensile นะก็มาพร้อมกับประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยดูดซับแรงกระแทกลดโอกาสบาดเจ็บ นะครับ ปกป้องขั้นสุดเลย แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ ก็อยู่บนหลังคาเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้จากระยะไกลเสริมความปลอดภัยแก่ตัวเราเอง และก็รถยนต์คันที่สวนทางมาในระยะประชันชิดนะครับ ถัดมานะครับตัวระบบเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็น ดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ตัวระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นนะครับ ถ้ารวมข้างซ้ายด้วยก็ 6 แผ่นนะครับ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเทคโนโลยีการผลิตตัวแหนบนะครับ ก็เป็นแบบ WSSP ซึ่งจะให้ความแข็งแกร่งทนทานกว่าตัวแหนบปกตินะครับ ชนิดของระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็น 4 Channel 4 Sensor นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟท้ายหล่อเข้มแบบ Dual Sonic LED นะครับก็จะเป็นโคมลมดำนะครับเนี่ยโคมลมดำเนาะพร้อม Aerodynamic ช่วยในการทรงตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกครับ ตัวนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพรางมีมาให้ครับ ไฟถอยหลังให้ครบทั้งสองข้าง ตัวนี้จะไม่ใช่กันชนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเหยียบขึ้นมาตัวนี้นะครับ เหยียบตัวเนี้ยตัวสเกิร์ตมันจะหักนะครับ เพราะว่ามันเปราะบางมากนะครับ พี่โนบิตะคุงคนหล่อก็เลยไม่แนะนำให้พวกเรามาเหยียบนะ ถ้าอยากใส่กันชนนะครับ อยากใส่กันชนก็ทำไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า สีเนี่ยสีตัวรถมันจะลอกไปด้วยเลยนะครับ อันตรายมาก ดังนั้นก็ หาวิธีเอาขึ้นรถยังไงให้ขึ้นได้นะครับ อันนี้พี่ก็ไม่รู้กับวิธี การขึ้นรถของเพื่อนๆหรอกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลวดลายรังผึ้งตรงนี้เหมือนกันเหมือนกับตัวด้านหน้าเลยนะเห็นไหมครับ ขอบ Kevlar เดินด้วยเส้นแดงนะครับ ถัดมานะครับโลโก้ X Series นะครับ ก็จะบ่งบอกว่านี่คือรุ่น X Series นะครับเนี่ย ไม่มีโลโก้ DDI ไม่มีเกรดชื่อรุ่นบอกนะครับ ถัดมานะครับโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ พร้อมโลโก้ D-Max Chromium เพิ่มความลงตัวหรูหรานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ลายคาดคู่เหมือนกับตัวด้านหน้าเลยนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตต่อเนื่องจะหลดด้านท้ายอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเดินด้วยขอบแดงนะครับ แล้วก็มือเปิดฝากระบะท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มี Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเพิ่มความปลอดภัยในการจอดรถของเพื่อนๆนะครับ มาดูกระบะกันเพื่อน เพื่อนๆมาดูกันใหญ่ไหมกระบะเขาเนี่ยโอ้โหกระบะพี่บอกตรงครับกระบะในรถรุ่นนี้ก็ยังให้ความใหญ่ความกว้างเป็นพิเศษด้วย เวลาที่เราต้องการขนสิ่งของที่หลากหลายขึ้นนะครับเราใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นี่นา ใส่ของได้จุกๆเลยนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะจริงๆนะครับ ก็ลดโอกาสเกิดสนิมลดอาการบิดตัวนะครับ มีตัวผ่อนแรงในการเปิดให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยไม่มีโช้คค้ำให้นะ ไม่มีตัวผ่อนแรงในการเปิดปิดนะครับ โช้คค้ำผ่อนแรงในการเปิดปิดมันไม่มีนะครับ เราก็ต้องไปเสริมเอาเองนะครับ เสริมเอาเองนะ อย่าลืมนะครับ รับรถไปทำไงอ่ะเพื่อนๆ ไปใส่ล็อกฝาท้ายด้วย เดี๋ยวเขาเอาไปขายนะ ไฟท้ายนั่นแพงนะครับ ไฟท้ายอีซูซุนะ ราคาตัวล็อกฝาท้าย 2,400 บาทนะครับ พี่ถามให้เรียบร้อยแล้ว ปิดง่ายครับ พี่โนบิตะคุงใช้มือเดียวอีกแล้วเห็นไหม รีวิวทุกรุ่นใช้มือเดียวตลอดอะไรวะ ที่2พี่โนบิตะจะพาพวกเรามาดูภายในห้องโดยสารของรถกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแผงข้างประตูนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยคิ้วสีดำเงา piano black นะครับ รับกับเส้นแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมือเปิดประตูสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ เป็นสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็มีการบุนุ่มนะครับ ด้วยผ้ากำมะหยี่บริเวณที่พักแขน เป็นที่พักแขนในตัวนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรมีมาให้ ลำโพงให้มา 6 ตัวรวม tweeter คู่หน้านะครับ ถัดมานะครับพรมรองพื้นก็จะเป็นสีดำนะครับทำหน้าที่เป็นวัสดุซับเสียงคุณภาพสูงนะครับ เงียบนะครับ แล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งเบาะหลังใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองนะครับเนี่ยลดโอกาสบาดเจ็บที่รุนแรงเนาะ เป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ ER ยึด3จุดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เบาะนั่งนะครับ ตัวเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำสลับแดงนะครับ เห็นไหมแล้วก็มี ISOFIX นะครับ ISOFIX อยู่ไหน ISOFIX อยู่ไหนนี่ไง ISOFIX จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ เวลาเรามีเด็กๆนะครับ เราก็ต้องเสริมคาร์ซีทเพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะครับ เบาะนั่งนะครับก็สามารถปรับพับ 60 40 แล้วก็หลากหลายกับการใช้งานของเพื่อนๆครับ พับลงมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว กระเป๋าเครื่องมือนะครับ ชุดเครื่องมือต่างๆ แม่แรงนะครับ ใช้ซ่อมรถในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นแหละนะครับ ยกแขวนก็ได้นะเจ้าตัวเบาะนะนี่พี่โนบิตะคุงยกเลย นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเกี่ยวที่ สายตรงนี้นะครับ เวลาที่เรายกเบาะแล้ว ถัดมานะครับ ใต้เบาะนี้ก็มีตัวกล่องเก็บของให้นะครับสำหรับใส่สิ่งของที่เราต้องการ ใช้งานได้นะครับ เช่นพวกสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ซ่อมรถเพิ่มเติมนี้นะ ด้านหลังนี้นะครับเขาจะไม่มีช่องแอร์มาให้นะครับ เพื่อนๆก็ไปติดตั้งเพื่อเพิ่มความเย็นได้นะครับ ให้ลมแอร์ที่ทั่วถึงเลยถ้าเรามีแอร์หลังนะ อันนี้มันไม่มีแอร์นะครับ ก็จะมีแค่กล่องเก็บของให้ตรงนี้2จุดนะครับ ตัวนี้เป็นช่องจ่ายไฟนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ตอบรับสังคม 4.0 นะ <laughs> ได้ช่องเดียวนะครับ แล้วก็มือจับนะ มือจับช่วยนะครับ มือจับช่วยขึ้นรถเนี่ยให้มา3จุดนะครับ ตัวนี้เป็น ช่องสำหรับแขวนผ้านะครับ เสื้อแขนยาว เสื้อแจ็คเก็ตอะไรประมาณนี้แหละนะครับ บุเพดานนะครับตัวบุเพดานเขาจะเป็นสีดำนะครับ ตามสไตล์ X Series เลย ไฟในเก๋งพร้อมระบบหน่วงเวลามีให้ครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้านะเขาก็จะมีตัวกระเป๋าสอดเอกสารนะครับ ใส่สมุดใส่แฟ้มได้เนาะอันนี้ด้านหลังเบาะผู้ขับขี่นี่ก็ด้านหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ครับผม ก็มีที่ห้อยสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับสำหรับ ด้านหลังเบาะผู้โดยสารรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมนะครับ แขวนถุงผ้ากระเป๋าผ้านะครับ ถัดมานะครับก็จะมีการเพิ่มพื้นที่ว่างเหนือศีรษะหัวไหล่นะครับ แล้วก็ที่วางเท้ากว้างสบายสุดทำให้เรานั่งสบายโดยสารได้ OR นะครับแล้วก็ ในรุ่น X Series นะครับ รุ่นอื่นเนี่ย ไม่มีนะ แต่รุ่น X Series มีนะ นี่ก็คือนี่เลยที่พี่บอกก็คือสัญลักษณ์พัน X นะครับ ที่หมอนรองศีรษะคู่หน้านะครับเนี่ยตักสีแดงมาโอ้โหเท่เท่เท่เพื่อนๆดู แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ก็เป็นแบบ ELR ยึด 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับ แล้วก็ผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับ มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้ามาให้นะครับ สามารถปรับระดับได้สูงต่ำนะครับนี่ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ กับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort หรือ AVEC นะครับทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ ปีกตัวเบาะก็ออกแบบให้กับทุก body ร่างกายของเรานะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านี้ เลื่อนปรับเอนได้นะครับ ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ออกแบบให้ควบคุมใช้งานง่ายนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็สามารถ ใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ L กับ R เนี่ยก็เป็นสวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับ L ข้างซ้ายนะ R ข้างขวาตัวนี้สวิตช์ล็อกกระจกครับ เมื่อเรากดลงไปนะครับ กระจก 3 บานนะครับ จะล็อกการทำงานไว้นะครับ เปิดไม่ได้ ถ้าเราปลดล็อกนะครับ ก็เปิดได้เซ็นทรัลล็อกนะครับ สามารถกดล็อกปลดล็อกได้ สามารถตั้งค่าความเร็วนะครับ ที่จะล็อกได้ตั้งแต่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้บอกพี่โนด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติพร้อมกับระบบป้องกันกระจกหนีบนะครับ เสริมความปลอดภัยเนาะ แล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำดื่มและช่องสอดเอกสารที่ประตูคู่หน้ามีมาให้ลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่ 6 นิ้วคูณ 9 นิ้วนะครับ ให้มิติเสียงที่หนักแน่นเร้าใจนะครับ ถัดมานะครับที่หน้าช่องแอร์ก็จะมีที่วางแก้ว นะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นรักษาอุณหภูมินะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้านะครับนี่ปรับตามความเหมาะสม ตัวนี้ก็เป็นกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรนะครับ เก็บหูฟัง True Wireless ตัวนี้ก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ความจุถังน้ำมันนะครับ 76 ลิตร เติมได้ตั้งแต่ B0 ถึงดีเซลเกรดพรีเมียม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลัตช์เบรกคันเร่งครับ มานะครับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นวัสดุ ABS นะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ปูพรมก็ได้นะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับ สามารถใส่สิ่งของอเนกประสงค์ได้ในแบบที่เราต้องการครับ เช่น สลากกินแบ่งรัฐบาลกระเป๋าเงินนะครับ เงินทอนนะครับใบขับขี่อย่างเงี้ยได้นะครับ ถัดมานะครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ Multi Information Display ขนาด 3.5 นิ้ว จอแบบ LCD ขาวดำนะครับ บ่งบอกอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นนะ ความจุน้ำมันคงเหลือ trip A trip B ต่างๆ ระยะทางคงเหลือระยะทางที่สามารถขับได้อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัด รอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์สูงนะ รอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำแต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำรอบเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันสัมพันธ์กับการเปลี่ยนเกียร์ของเราด้วย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X ตรงหน้าปัดวัดรอบนะครับเนี่ยผมบอกตัวตนว่าเป็น X Series ต่อมานะครับก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วรถสวิตช์ปรับตั้งค่าอยู่ตรงนี้ ถัดมานะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะครับไม่มีการปาดหนังเย็บหนังใด ๆ เลยนะครับ ก็เป็น rack and pinion นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ดึงเข้าออกนะครับ นี่ปรับให้ดูนะครับ นี่ปรับสูงต่ำเข้าออกนะครับ <coughs> นี่สัญลักษณ์ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเขาจะเป็นโครเมียมนะ อันนี้ก็บ่งบอกเลยว่านี่คือ X Series ถัดมานะครับก็เป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลดเลือกโหมดปิดเสียงเปลี่ยน track ก่อนหน้า track ถัดไปเปลี่ยน track YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ระบบ hands-free นะครับ สามารถกดโทรออกรับสายได้ วางสายได้เวลาที่เราต่อบลูทูธกับหน้าจอสามารถที่จะ connect กับสมาร์ทโฟนได้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำสั่งเสียงครับ คอตัว V ก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบนี้ ถัดมานะครับ ตัวระบบความบันเทิงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับซึ่ง Android Auto แบบ Wireless นะครับ ต้องรอดูการอัปเดตก่อนนะครับ ว่าเขาจะปล่อยตอนไหน Google ปล่อยซอฟต์แวร์มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ แล้วก็คอนโซลหน้านะครับ ก็ตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black ไล่เฉดสีกับสีแดงพร้อมโลโก้ X นะครับ ถัดมานะครับตัว ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Mode 3 รูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ให้ลมออกใส่หน้านะครับ ถ้าเราหมุนมาตรงนี้ก็ 2 ระดับเลยหน้ากับพื้น ตัวนี้ลงพื้นนะครับ ตัวนี้สวิตช์ ลวดทำความร้อนสำหรับละลายฝ้ากระจกหลังเวลาที่ฝนตกหมอกลงจัดจริง ๆ นะครับ ก็เปิดละลายได้ ตัวนี้ก็สวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ ปรับได้ 4 ระดับ ตัวนี้นะครับ A ทับ C ก็เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าไฟติดก็จะเย็นเย็นเย็นจัดนะ เย็นจนหนาวจะเยือก <laughs> นะครับ ถ้าไม่ติดก็ลมแอร์ชืดๆออกมาธรรมดาธรรมดาคลาสสิกคลาสสิก <laughs> นะครับก็วันนี้พี่โนบิตะมันอารมณ์ดี ผิดสังเกตแล้วนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ปรับความเย็น ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ เปิดปิดช่องลมนั่นแหละนะ คือตัวนี้ให้อากาศหมุนเวียนครับ ก็ ลมแอร์ภายนอกไม่เข้ามานะครับ ถ้าดันมาตรงนี้ อากาศภายนอกเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้ แต่ก็หมดห่วงด้วยกรองฝุ่น High Efficiency Air Filter นะครับเทคโนโลยีกรองอากาศภายในห้องโดยสาร สามารถดักจับฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 นะ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ DC 12 โวลต์ Socket ครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสียบชาร์จมือถือ ตัวนี้ก็เป็นช่อง USB ครับเสียบต่อ iPod iPhone นะครับแฟลชไดรฟ์ที่เราลงไฟล์เก็บไว้นะครับ เอามาใช้งานได้ พร้อมช่อง 3.5 มีมาให้นะครับ Passenger Airbag ก็คือไฟบอกการทำงานของถุงลมนิรภัยครับ ถ้าตำแหน่ง on ติดเราสามารถเสริมคาร์ซีทที่ ฝั่งคนนั่งได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ปิดการใช้งานไป อันนี้ไฟจะติดมาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้กุญแจปิดได้ที่ตัวกล่องเก็บของ ถัดมานะครับ ตัวระบบส่งกำลังนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และ 6 นะครับ ออกตัวได้ดีต้นจัดปลายแรงนะครับ แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำเลยนะครับ เข้าเกียร์ง่ายช่วงชักสั้น แล้วก็ตัวแผนผังเกียร์นะครับ ก็ออกแบบให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแหวนยก reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ พร้อมสัญญาณเสียงเตือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้ว วางขวดน้ำนะครับคอนโซลกลางมีฝาปิดให้นะครับ ใส่สิ่งของได้ แบบนี้เป็นที่พักแขนในตัวนะครับ ตัวนี้ก็คอนโซลหน้าแบบมีฝาปิดนะครับ สามารถใส่ซองจดหมายเอกสารสำคัญต่างๆนะครับ ใบเสร็จได้ ด้านล่างก็จะใช้เก็บพวกสมุดคู่มือสมุดรับประกันพร้อมสวิตช์ Passenger Airbag นะครับ ถัดมานะครับกระจกมองหลังก็เป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ ในเวลากลางวันก้านปรับก็ต้องชี้ไปข้างหน้านะครับ ถ้าเวลาลดแสงสะท้อนยามกลางคืนขับรถยามกลางคืนให้ผลักหาตัวเรา ตัวนี้ก็เป็นไฟอ่านแผนที่2ตำแหน่งนะครับนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบายจริง ๆ และก็มีตัวกล่องเก็บแว่นตามาให้ ใส่แว่นกันแดดแว่นอ่านหนังสือ ที่บังแดดคู่หน้ามีให้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีกระจกในตัวแบบนี้ ไม่มีไฟนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งแบบที่มีไฟได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สอดเก็บนามบัตรนะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เนาะ นี่ครับ นี่ก็กระจกฝั่งผู้โดยสารมีให้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนตาไหม้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับ ความปลอดภัยนะครับก็ถือได้ว่าให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนักการบรรทุกของรถ EBD ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า 2 จุด เข็มขัดยึดนิรภัย 5 ที่นั่งนะครับ เป็นแบบ ER ยึด 3 จุดเนาะ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบฮาโลเจนกล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ built-in ตัวสัญญาณการขโมยไม่มีนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยเพื่อนๆก็เอาไปติดตั้งได้สำหรับจุดเด่นของตัวรถนะครับ จุดเด่นก็เป็นรถครอบครัวที่แต่งจากโรงงานแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อชุดแต่งในราคาที่แพงๆได้นะครับ เปลี่ยนแม็กจัดทรงได้ตามสบายนะครับ สีนี้ก็ตอบโจทย์วัยรุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้า เราเน้นเดิมๆเลยไม่ต้องไปแต่งนะครับ แล้วก็ขับแบบนี้ได้นะครับ พี่โนบิตะเองก็ชอบรถแบบที่ว่าแต่งจากโรงงานแล้วก็มีนะครับ แต่งจากศูนย์แล้วไม่ต้องไปร้านข้างนอกนะครับ พี่ไม่ชอบรถแต่งซิ่งนะครับ เข้าใจที่พี่โนบิตะพูดด้วยนะ นานๆทีเราจะได้เห็นสักทีนะพี่โนบิตะลงครบทุกสีแล้วนะ ตัว Speed Cab 4เนี่ยนะครับ ใครอยากดูก็มาดูกันได้นะครับ อย่าลืมครับเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่โนบิตะด้วย เพราะว่าพี่โนบิตะเองก็ทำด้วยความตั้งใจแล้วนะครับทำแบบสุดกำลังแล้วพี่ก็ มีความทะเยอทะยานนะครับ โอเค พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับพี่โนบิตะใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ